สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแจกคำสั่งนะครับในการตั้งค่าทำให้การเดินปกตินะครับ จากวิ่งเนี่ยเป็นเดินแล้วก็ปุ่ม Shift นะครับ จากเดินเป็นวิ่งครับ เริ่มต้นนะครับก็เปิดคอนโซล แล้วก็นำสามคำสั่งนี้ครับมาใส่ ซึ่งผมก็จะแปะไว้ด้านใต้คลิปครับ โดยที่ก็ขอขอบคุณนะครับ ข้อมูลจากทาง Reddit ด้วยครับ อันแรกครับอันนี้ก๊อปแปะ อันที่สองก็ก๊อปแปะ แล้วก็อันที่สามครับ โดยที่ในการใช้งานนะครับก็เมื่อกดปุ่ม Shift นะครับหนึ่งที ก็จะเป็นการเปิดการใช้งานครับ เมื่อเราเดินก็จะเป็นการเดินครับ พอกด Shift จะเป็นการวิ่งครับ โอเค โดยที่ในการใช้งานนะครับ ก็เมื่อเราเนี่ยปิดเกมนะครับ แล้วก็เปิดใหม่เนี่ยต้องใส่คำสั่งนี้ใหม่ครับ ซึ่งถ้าใครนะครับที่อยากจะรีเซ็ตคำสั่งนี้นะครับ ก็ให้เราเนี่ยกด อี เอส ซี กดฟันเฟืองครับ กดรีเซ็ตแล้วก็ออกเกมเข้าใหม่ครับ ก็จะหายแล้วครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ